โอ้
ด้านไหนตอนนี้
โห โห โหโหจุ๊บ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 โฟโต้อยากได้เหรอ
ด้านไหนอยากได้สิเนี่ย
จุ๊บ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 อันนี้เป็นจุ๊บจุ๊บอะไรอ่ะโฟโต้ที่มีปากกา
จุ๊บเอามาแล้วก็ไปไอ้นี่ทำหน้าจากลอลิพอป
เดี๋ยวมาดู นี่มีปากกาเขียนด้วยมันจะอร่อยไหม
มา
นี่จุ๊บจุ๊บอะไรเนี่ยมันจุ๊บจุ๊บผลิตเยอะเนี่ยอะไรเนี่ย
มี
ไหนแกะอะไรกันน่ะไหนดูสิ เอ้ยมันไม่ได้แกะแบบนั้น คือ
มาเจน
อ้าว นี่คือ โชคิจีจุ๊บจุ๊บอันใหญ่
จาน
เอาแกะกันใหญ่เลยอ่ะคนนี้ก็แกะกันใหญ่เลย มีอะไรเนาะจุ๊บปะจูเป็นซาริโอน่าจะเป็นคิตตี้หรือเปล่าดูว่าใครจะได้คิตตี้หรือได้ตัวไหน
หนูคิดว่าฉันไม่ได้คิตตี้แน่
กัดแกะได้ไหมครับ อ้าวอาจจะได้คิตตี้ ไม่ใช่อันนี้ได้ตัวซินนามอนนะ
กิน
โอ
ตัว้
อันนี้อยากกิน
ไม่อยากกิน
ก็ แงะออกมา น้องยังแงะได้เลย สีเหลือง เออ โฟโต้จะได้คิดได้อะไรอ่ะโฟโต้ได้ตัวอะไร My Melody เปล่า ไหนมาดูให้มาดู
อยากเอา
ไหน My Melody อร่อยไหม รสสตรอเบอรี่อ่ะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยกินไม่ได้
ว้า
มาเตะหน่อย
เร็วเร็วเร็ว